สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชมต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นอย่างเนาะต้นไม้มงคลของคุณตาวิถีไทยนี่ เออ มาตอนเช้าเช้าก็แวะมาดูต้นไม้มงคลก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ของใครของมัน <laughs> เออเออ ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีที่วิถีไทยที่พูดถึงนี่ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นี่นี่นี่ ลิ้นมังกรปาโถคุณตาวิถีไทย คำว่าลิ้นมังกรนี่ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะอืม ฟังซื้อดีกว่า มังกรนี่เป็นเป็นสัตว์ในเทพนิยายที่ฝ่ายอยู่ในฝ่ายธรรมะ ช่วยเหลืออ่าคนที่ตกทุกข์ได้ยากตามที่เฮาตามที่เฮาเบิ่งในหนังในพงศาวดารหรือว่าอยู่ในหยังก็ดีเนาะอยู่ในหนังจีนหนังหยังนี่เออ มังกร อืมปฏิโท คนเอามาตั้งชื่อ แล้วก็ลิ้นมังกรพันธุ์นี้นี่ มีความสง่าคือใบของเขานี่เป็นทรงใหญ่ๆนะเป็นทรงใหญ่ๆมีความแข็งแรงและก็มีลายเป็นคลื่นๆนะมีลายนี่นี่นี่เห็นบ่มีลายเป็นคลื่นๆบางบางบางต้น ลายชัดเจนเห็นบ่นั่นนั่นนั่นนะตัวนะเห็นบ่ข้างล่างนะ เป็นลายชัดเจนตัวนี้คือกันนี่ คุณตาวิถีไทยจัดไว้หลายตัวอยู่นะ ไว้หลายต้นหลายต้นนะอยู่ในนี้ก็มีนี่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 อยู่นี่ก็มีนะ กำลังสิมีสมาชิกใหม่ด้วยนะนี่นี่ต้นนี้ ปาทิโทขักขนาดคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <coughs> ขออภัยครับ <coughs> จัดไว้หลายๆต้นเด้อเพิ่นว่าเออ เดี๋ยวผู้จัดการจะซื้อเอาไปปลูกที่ป้ายโรงแรม <laughs> เออผู้จัดการนี่มักขนาดถ้าพูดถึงว่าเป็นต้นไม้มงคล แล้วลิ้นมังกรนี้ยังเป็นลำดับต้นๆในเรื่องของไม้ฟอกอากาศโอ้ ปา แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยเออ บางคนเอาไปไว้ในห้องนอนที่มีแบบแสงแสงออกมาด้านข้างเออตรงอาจจะเป็นตอนเช้า อืมแล้วก็ตอนเย็นบ้างเพื่อให้เขาได้ถูกแดดแล้วเขาก็จะฟอกอากาศให้บริสุทธิ์นะปาแม่นอีหลีบอกเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้โชว์ไม้ประดับเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยผู้จัดการ ต้นที่คุณตาวิถีไทยนี่เอาแล้วเอาแล้วเพิ่นสิจองแล้วนี่เพิ่นสิจองแล้วนี่ <laughs> เออบ่เป็นหยังสำหรับเกจิอาจารย์หรือว่าอ่านายห้างร้านทองเนาะอยากได้มีคุณตาวิถีไทยจัดไว้หลายต้นอยู่นะจัดไว้จัดเดี๋ยวก็คือขยายออกนะหลายต้นอยู่ เดี๋ยวถ้าหากว่าต้องการนะต้องการคุณตาวิถีไทยกะสิส่งให้นะอืมโอ้ลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนี่ ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไป search ดูอยู่ในเน็ตเนาะมีคุณค่ามีราคาได้โอ้ต้นหนึ่งหลายร้อยหลายร้อยเติบนะหลายร้อยเติบอืมและโดยเฉพาะต้นที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่นี่นี่ต้นนี่ที่เอามารีวิวนี่นะสิมีราคาเพิ่นว่า <laughs> เออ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 เอามาจักหนึ่งกระถางนะคุณตานะเพิ่นว่าโหโหโหโดยเฉพาะต้นนี้เออลิ้นมังกรที่มีชื่อว่าครีบปลาวาฬโอ้มันจะคือครีบปลาวาฬบ่เนาะท่านผู้ชมแบบเป๋ๆแบบนี้ปลาวาฬเวลามันลอยฮะนะเออครีบมันก็สิพะแวะพะแวะพะแวะแบบนี้ครีบหางบ่หรือว่าครีบตรงกลางอ่าตรงตรงข้างเนาะครีบตรงข้างอันนั้นหางอันนี้ครีบครีบก็คืออยู่ที่ข้างลำตัวเออครีบปลาวาฬโอ้ปลาตังซื้อแสดงว่ามีคนสังเกตว่าต้นครีบปลาวาฬนี่นะอ่ามันคล้ายๆกับครีบของปลาวาฬก็เลยตั้งชื่อให้เนาะเออได้การได้การท่านผู้ชม <laughs> อืมนักเรียนเห็นคุณครูยกต้นครีบปลาวาฬอันนี้เข้ามาพวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงศิลปะคุณครูจะให้พวกเธอวาดต้นนี่ลิ้นมังกรนี้นะลิ้นมังกรนี้แล้วก็ลงสีแต่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่สีของเขานี่ไม่ใช่ว่าจะลงเป็นสีเดียวพรึบนะมันจะมีสีขาวจางๆอยู่ด้านในนะคล้ายๆกับเป็นเป็นด่างนะคล้ายๆกับมีจุดเป็นด่างเป็นด่างเป็นด่างนั่นแหละไปเป็นด่าง <laughs> ลิ้นมังกรด่างที่มีชื่อว่าครีบมาแล้วได้ท่านผู้ชมเอ้ยอ่าเพลงเพลงประกอบคุณตาวิถีไทยมาแล้วคือเสียงนกคือเสียงนกธรรมชาติตัวน้อยๆนะตัวน้อยๆตัวเล็กๆ <laughs> เอาขอบคุณมากที่มาบรรเลงเพลงให้ถ้าไปเอาเพลงที่อยู่ใน YouTube ไม่อย่างมาเนาะมันก็จะติดลิขสิทธิ์อ่า YouTube ก็สิปิดช่องเพิ่นว่าอ่ามี YouTube หลายๆท่านเพิ่นแนะนำถ้าไม่จำเป็นหรือเฮาเฮ็ดบ่เป็นไปเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์มาทำไม่ได้แล้วก็เอาเสียงสดๆนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> จะมีคนชมบ้างไม่ชมบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะเสียงนกเราก็สิฮ้องแจ๊ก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 แบบนี้แหละ <laughs> นกหยังห้องเจ็บเจ็บ จิบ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 นะเออ พอเอาไปเออนักเรียนนักเรียนยังบ่จบอืมนักเรียนคุณครูพอคุณครูอธิบายเสร็จแล้วนี่พวกเธอเวลาลงสีนะเห็นไหมมันจะมีคลื่นสีขาว แล้วก็มีสีเขียว สลับกันไปคล้ายๆกับอ่าแผนที่นะแผนที่คล้ายๆแผนที่นะดูดูดูเวลาลงสีลงให้ดีๆเวลาวาดก็วาดให้เป็นแบบสวยๆนะเป็นคลื่นขึ้นมาคุณครูครับ ผมเห็นลูกของเขาตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้เออวาดได้ไหมได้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 นี่นี่เขากำลังจะมีสมาชิกใหม่นี่วาดเลยนักเรียนวาดเลยครับอาจารย์เออ วาดเลย จะมีหลายๆต้นก็ได้เพราะว่าคุณครู ไม่จำกัด จินตนาการศิลปะนี่บ่มีขอบเขตจำกัดพวกเธอจะวาดหลายๆต้นก็ได้ขึ้นมาซ้อนกันนะทำเป็นซ้อนกันซ้อนกันอ่าเพราะว่าธรรมชาติของ ต้นลิ้นมังกรนี่เห็นไหมตัวนู้นเห็นไหมนี่เห็นนู้นอาจารย์ก็ยกเอารูปลิ้นมังกรขึ้นมาหลายๆต้นมาให้นักเรียนได้ ได้เบิ่งเปรียบเทียบนะนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนั่นนะอยู่ตรงนู้น หลบอยู่ตรงใต้ต้น ฝรั่งนู่นเพิ่นว่าหลบอยู่ใต้ต้นฝรั่ง พอวาดเสร็จ ให้คะแนนสิบเต็มสิบอ่าสิบส่วนสิบไปว่าง่ายๆไปเออ สิบส่วนสิบ บัดนี้ระดับมหาลัย เออ คณาจารย์ท่านหนึ่งยกลิ้นมังกรเข้ามาในห้องเรียนเป็นชั่วโมงพฤกษศาสตร์ ว่าด้วยต้นไม้ที่มีอยู่ในพื้นถิ่น อ่าและก็เป็นวิชาที่แบบว่า อ่า เป็นวิชาที่เอามาวิจัยเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการขยายต้นไม้มาศึกษาว่าต้นลิ้นมังกรนี่มีเค้าโครงลักษณะเป็นอย่างไรมีเป็นพืชพื้นถิ่นจากประเทศไหนประเทศไทยต่างประเทศมีชื่อวงว่าอะไรละเอียดไหนระดับมหาลัยนี่ต้องศึกษาตั้งแต่รากเหง้าของต้นไม้อันนี้ เป็นตระกูลที่มาจากไหนมีเผ่าพันธุ์มีพงพันธุ์ วงศาคณาญาติของเขามีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าจนถึงมาทุ หรือว่าเขาพัฒนาการมาจากต้นเล็กๆต้นไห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 นมาจนถึงตัวนี้หรือมีการผสมสายพันธุ์ระหว่างนี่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 มาจนถึงตัวนี้นะ ศึกษาโดยละเอียดปลีกย่อยลงไป เพราะว่าระดับมหาลัย ต้องศึกษารายละเอียดแล้วก็ศึกษาไปจนถึงกระบวนการในการที่จะเอาเซลล์ของเขานี่ มาแยกมาเพาะมาพันธุ์มาขยายพันธุ์นะด้วยเซลล์ด้วยการแบ่งแยกนี่อาจจะอาจจะอาจจะง่ายๆอาจจะตัดตัดตัดแล้วก็เอาไปเพาะเลี้ยงในวุ้นอาหารอืมหรือมีหลายๆท่านทำแล้วก็เอาไปเพาะตรงดินธรรมดาก็ได้นะที่มีส่วนผสมที่พอเหมาะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในบรรยากาศที่พอเหมาะเขาเกิดต้นเกิดรากโอ้ระดับนี้ต้องศึกษาตัวนี้นะ แล้วก็วิจัยขั้นต่อไปก็คือ เป็นสมุนไพรไหมเนาะเออมี สารที่อยู่ในตัวนี่เออในตัวต้นลิ้นมังกรนี่สกัดเอาไปทำยาได้ตัวไหนบ้างนะ เสร็จแล้วก็เอามาเผยแพร่เอามาใช้เอามาใช้ประโยชน์ปลูก แล้วก็ให้ได้ประโยชน์บ่แม่นปลูกแล้วบ่มีประโยชน์บ่ปลูกนะ มีประโยชน์ทางด้านจิตใจ ไปใช้ทางด้านร่างกายแล้วก็มวลชีวภาพทางกายภาพเนาะเออปาที่ทกศึกษารายละเอียดลึกๆลงไป วงวานเผ่าพันธุ์เขามาจากไสอืม การกินอยู่การเป็นอยู่ลักษณะนิสัยมักแบบใดอยู่ในแดดบ่หรือว่าอยู่ในที่ร่มร่มรำไร <laughs> เออ ป่า ลาดเออบ่แม่นคือว่า คนที่เขาเอามาศึกษานี่ก็ต้องมีข้อมูลไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตเนาะลิ้นมังกรนั่นนี่นี่นั่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ ถ้าในเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของความเชื่อ ของความอ่า คล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้มงคลกับสิไปทางด้านไม้มงคลเอ่อในด้านของการไปใช้ประโยชน์ก็จะเอาไปทางด้านการใช้ประโยชน์เป็นสมุนไพร ปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศเออบาทนี้ประดับสวยงาม <laughs> เออผู้จัดการก็เอาไปปลูก ซื้อเอาไปปลูกไว้ตรงรั้วอ่าตรงบริเวณด้านทางเข้านะทางเข้าประตูต้นบักไงซองสรุปสลาบอืมหรือว่าเอาไปปลูกตรงป้ายโรงแรมป้ายรีสอร์ทนะป้ายสำนักงานอย่างนี้เป็นต้น บาทนี้ อาจารย์ ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุมงคลก็มาคือกันนะมาคือกัน ไปดูสิคุณตาวิถีไทยวันนี้ ท่านรีวิวว่าด้วยต้นไม้อะไรเหรอเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทย เอาต้นไม้ลิ้นมังกรมาครับอาจารย์ว่าซั่นโหโหโห คำว่าลิ้นมังกรนี่ไม่มีชื่อคำว่ามังกรนี่แสดงว่า ต้องเป็น สิ่งที่เป็นมงคลแน่นอน อาจารย์ว่าเอามาเลยเอามาเลยนะ โดยเฉพาะต้นที่เพิ่นรีวิวอยู่นี่นี่นี่ที่คุณตาวิถีไทยรีวิวอยู่นี่ และก็มีสมาชิกใหม่พร้อมนี่แห้งคักเพิ่นว่า ต้นไหนที่มีสมาชิกใหม่ เขาบอกว่ากำลังจะมีโชค มีลาภมีวาสนาหันหันเห็นบอกท่านผู้ชมเอามาเลย ต้นนี้ให้เพิ่นพันหนึ่งเด้อต้นนี้เด้อเออ ไม่ต้องอ่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้เราต่อเลยบ่ให้ง่ายไปพันหนึ่งบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาท <laughs> เออเออโอ้ ได้การได้การทันผู้จัดการเนาะอาจารย์เนาะ ถ้าบ่ซั้นแหละสิบ่ได้ของดีไป ประกอบเป็นมวลสารวัตถุมงคลนะ เพราะว่ามีแต่ มีแต่ผู้จัดการได้นะในห้างทอง ผ่านไปปุ๊บ หน้าห้างทอง มีลิ้นมังกรอยู่ในกระถางมังกรโอ้ คุณตาวิถีไทย ผมก็ได้แล้วเพิ่นว่า เออได้แล้วลิ้นมังกรที่มีชื่อว่าครีบปลาวาฬนี่ผมเอามาปลูกตั้งนานแล้วล่ะว่าซั่นเออ ก่อนที่คุณตาวิถีไทยรีวิวตั้งแต่งวดก่อนๆแล้วเพิ่นว่าเออเพราะว่าลิ้นมังกรนี่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวแล้ว เออครั้งแล้วครั้งเล่าดูแล้วก็มีความงามดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นเห็นบอกโดยเฉพาะเวลาขยายพันธุ์ออกมาเลยนี่เขาเกิดต้นใหม่ มีแห้งได้ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออโอ้ คุณตาวิถีไทย มันเป็นความสุขเล็กๆเนาะของคนที่ปลูกต้นไม้โดยเฉพาะต้นไอ้นี่เห็นบ่นี่นี่นี่อืมเสน่ห์จันแดงนี่กำลังสิออกลูกเห็นบ่ เออป้าแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยเออสิออกลูกก็แสดงว่ากำลังจะมีสมาชิกใหม่คนออกลูกก็ดีใจโชควาสนาสร้างสิงสาราสัตว์ออกลูก ก็เป็นโชคเป็นวาสนาคือกันสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเห็นบอกป่า ที่เรารัก ไปเบิ่งเขาออกสมาชิกใหม่คือเดียวกับนี่ เงินไหลมาคือกันแตกยอดออกเห็นบ่นี่นี่นี่แตกยอดออก มาเบิ่งโห อ่า แตกยอดออกคักคักคักเพิ่นว่าสุดยอดเลยอืมบ่ว่าสิเป็นพวกนี้นี่นี่เศรษฐีพันล้านพันล้านเห็นบ่นี่นี่กำลังสิขยายออก ออกลูกใหม่นะมีแหงหูมีแหงตา มีแหงใจ หรือว่าจะอยู่ที่เป็น background ด้านหลัง ขอบคุณนะบอล บอลด่างเขาบอกว่าบอลด่างอันนี้บอลด่างขาวด่างนะอ่านี่กำลังจะออกสมาชิกใหม่ก็สวยงามไม่แพ้กันนะสวยงามไม่แพ้กัน <laughs> อืมปฏิโทเบิดหรือยัง ได้ไปหมดแล้ว อาจารย์ก็เอาไปให้นักศึกษา วิจัยพัฒนาสายพันธุ์ ไปขยายพันธุ์ไปเอาทำไปเป็นประโยชน์ ไปวิเคราะห์สังเคราะห์เนาะ เอาไปเป็นยาไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ผู้จัดการก็เอาไปปลูกในป้ายนะ เป็นมงคลเป็นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่แขกหรือว่า คนที่มาเช่าโรงแรมมาพักโรงแรมนี่ คอยลงไปกระจกด้านหลัง ด้านข้างนะ นั่งกินข้าวอยู่ สิเห็นต้นไม้นานาพันธุ์ที่ผู้จัดการเพิ่นเอามาปลูกไว้สำหรับแขกได้เบิ่งเวลากินข้าวมันมีแห้งนะ เออ งาม บัดนี้ ลูกศิษย์อาจารย์ก็เอามาวาดเอามาเขียน เอามาระบายสี เล่าถึงต้นอันนี้ให้นักเรียนฟัง เออ เป็นเรื่องเป็นราว นักเรียนต้นอันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรที่มีชื่อว่าครีบปลาวาฬ พวกเธอรู้ไหม พ่อแม่ปู่เล่าไปให้นักเรียนฟัง นักเรียนก็ฟัง นะ ประวัติความเป็นมาของต้นลิ้นมังกรอันนี้ ปฏิโท เจ้าของห้างทองก็เอาไปปลูก ตั้งแต่ปลูกต้นไม้ อันนี้มาต้นมังกรนี่ อืม มีแต่โชค มีแต่ลาภนะ มีคนเข้ามาซื้อของ บัดนี้ร้านขายอาหารคุณยาย เออ ผู้จัดการเพิ่นก็ลงมา คุณยาย ผมน่ะสั่ง ต้นลิ้นมังกรที่บ้านคุณตาวิถีไทยแล้วล่ะ เพิ่นว่า <laughs> คุณยายก็ย่างไปทางหลังจักหน่อย ย่างยอลิ้นมังกรครีบปลาวาฬออกมาบักใหญ่นะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะ ท่านผู้จัดการว่าซั่น โอ้ เป็นใบบักใหญ่นะ ใบใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ใบน้อยนี่นี่ใบน้อยนี่นี่ ธรรมดามันจะใบใหญ่นู่นขึ้นไปลิด นะ เลยเลยกล้องขึ้นไปอีก ต้นใหญ่มากนะ ต้นใหญ่มาก ถ้าอุดมสมบูรณ์แห่งใหญ่นะ สูง เพียงแอวพุละนะ <laughs> คุณยาย ปาผู้จัดการตาค้าง โอ้ คุณยาย มีต้นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬต้นใหญ่ขนาดนี้เลย เพิ่นว่า โอ้ แม่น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  ผู้จัดการจะเอาสักต้นสองต้นก็ได้นะ เพิ่นว่ายายคิดไม่แพง <laughs> เออ สว่าต้นนั้นน่ะ อ่า เห็นว่าอาจารย์ที่จะเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลน่ะ เพิ่นซื้อแล้วกับคุณตาวิถีไทย แต่บ่เป็นหยัง ถ้าผู้จัดการอยากได้ก็มีอยู่นะ จัดไว้หลายต้นอยู่ จัดไว้หลายต้นอยู่นะ หลายต้นอยู่ แต่ละต้นก็กำลังจะมีสมาชิกใหม่เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลย อืม คักคักคัก แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ลิ้นมังกรอันนี้ ถ้าเอามาประกอบ วัตถุมงคลแล้วนะเป็นมวลสารร้อยแปด อันนี้อยู่ในลำดับต้นๆมังกรจะเป็นคนที่ปกปักรักษาคนดี คนดีได้คนดี ฟังดีๆแต่ถ้าหากว่าพวกเธอมีมังกรตัวนี้ อ่ามาอยู่ในตัวนะ ถ้าหากว่ามะเลกเกเรนะเป็นอันธพาลหัวไม้ เป็นคนบดีนะบอกเขาวัดเขาว่าบอกฟังเทศฟังธรรมอ่า ไม่ตักบาตรทำบุญบอกเข้าวัดเข้าว่าฟังเทศเข้ามิสซาเออหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของแต่ละคนแต่ละศาสนาแต่ละความเชื่อเนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้แม้ว่าจะมีวัตถุมงคลดีขนาดไหน ก็จะเป็นเหมือนก้อนอิฐก้อนดินธรรมดาคุณตาเอออาจารย์เพิ่นว่า มาอีกแล้วนะท่านผู้ชมนกนกนกทั้งถึง แต่ถ้าหากว่าเป็นคนดีช่วยเหลือนะผู้ที่ด้อยโอกาส รู้จักบุญคุณนะคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้ที่ช่วยเหลือเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะมีฤทธานุภาพเบิ่งหนูปาทิโท อาจารย์เรามีกุศโลบายได้เออสั่งสอนลูกศิษย์บุแม่นว่าได้ของดีได้ของอ่าปลุกเสกมาแหละอ่าจากอันนี้นี่โอ้เรามีมังกรอยู่ในตัวเพิ่นว่าไม่ต้องกลัวใคร <laughs> เออเออเออ แม่น ใช่น่าจะคิดได้อย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าเราไปยิงพยองอวดโอ้สรรพคุณมันก็บดีอาจารย์ว่าบดีนะให้เป็นคนสุภาพ นอบน้อมถ่อมตนเออจึงจะมีฤทธานุภาพนักแลเพิ่นว่าอาจารย์ <laughs> เอาละเนาะเบิดหรือยังบัดนี้เออตัวละครของคุณตาวิถีไทยอืมผู้จัดการก็ได้ไปปลูกนะได้ไปปลูก แล้วก็คุณยายก็ปลูกไว้ที่บ้านแล้ว คุณครูก็เอามาให้นักเรียนวาดนะนิสิตนักศึกษาก็เอามาวิจัย เอามาพัฒนาสายพันธุ์มาทดลองมาตัดแต่งพันธุกรรมเอาไปใช้ยังแน่เออเอามาสกัด ใช้เป็นยาสมุนไพรด้านใดด้านใดบ้างเนาะอ่าในห้างร้านทองเอาไปปลูกร้านทองขายดิบขายดีหรือร้านอาหารนะต่างๆร้านค้าต่างๆที่เปิดขายนั่นขายนี่นะ เอาไปปลูกไว้จักต้นน้อยๆ ลูกค้าก็สิหลายขึ้นนะหลายขึ้น แล้วก็เป็นต้นไม้ปกปักรักษาคุ้มครอง มีมังเหมือนมีมังกรเฝ้า คอยปกป้องคุ้มครองได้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 เออได้ได้ คณาจารย์เอออาจารย์ก็เอาไปประกอบมวลสารวัตถุมงคลเอาไปให้ ลูกศิษย์ได้ปกปักรักษาคุ้มครองเป็นเสน่ห์เป็นวาสนา เป็นมงคลนะปาทิโทครบถ้วนกระบวนความแล้วเนาะมื้อนี้เนาะคุณตาวิถีไทยได้เบิดสุผู้สุคน <laughs> เออนักเรียนหมักขนาดไหนถ้าเป็นชั่วโมงศิลปะนี่โอ้เผาเผาค้นหาดินสออยู่ในกระเป๋าคุกคลิกคุกคลิกคุกคลิกลุกลี้ลุกลนพอคุณครูบอกว่าเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดและก็สีขึ้นมาวาดระบายสีต้นลิ้นมังกรที่มีชื่อว่าครีบปลาวาฬในนี้ไวขนาดนะไวขนาด <laughs> ยิ้มมีความสุขมากกับวิชาวาดต้นไม้ <laughs> เออปฏิโทได้การได้การเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับบรรดา background ที่อยู่ด้านหลังนะที่อยู่ด้านหลังบอกว่าสิเป็นเสน่ห์จันแดงหรือว่าต้นอันนี้นี่นี่ต้นอะไรนะนี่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 สีชมพูนี่นี่นี่เอ่อต้น ไม่ยังก็ จำชื่อบ่ได้นะจำชื่อไม่ได้หรือสีผสม บอนสีราชินีแห่งใบไม้หรือจะเป็นตัวนี้ที่กล้องสาดมานะกล้องได้สาดมาบ้างนะสาดมาบ้าง โดยเฉพาะเงินไหลมาด้านหลังนี่ทางนู้นทางนู้นนะอ่า ลิ้นมังกร กระถางนู้นที่ถูกพาดพิงนะที่ถูกเปรียบเทียบพาดพิง ขอขอบคุณที่เป็น ฉากประกอบเรื่องแต่พระเอกของเรื่องของเราเมื่อนี้ก็คือ ลิ้นมังกร ที่มีชื่อว่าครีบปลาวาฬไม้มงคล พระเอกของเรื่องเช้านี้ครับ ท่านผู้ชม